รู้ไหมว่าคนสวิสชอบกินเนื้อดิบมาก แต่ไม่ใช่เนื้อดิบสดๆนะคะ เป็นเนื้อดิบที่ได้รับการหมักในอุณหภูมิแล้วก็ระยะเวลาที่สามารถเอามากินได้เลยไม่ต้องปรุงสุก แรกๆแขก็ไม่กล้ากินนะ แต่เห็นคนสวิสเขากินกันเป็นเรื่องปกติเราเลยขอลองบ้าง ซึ่งเนื้อดิบที่เนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมาก ดูได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งก็จะมีเนื้อแบบต่างๆ ให้เลือกแบบเยอะสุดๆ เอาจริงๆ แขไม่รู้จะเลือกแบบไหนเลย เลยเดาเอาว่านะ เนื้อยิ่งแพงก็น่าจะยิ่งอร่อย โดยวิธีการกินเนื้อดิบๆแบบคนสวิสนะคะ ก็คือกินกับขนมปัง อารมณ์ก็เหมือนกินข้าวเหนียวคู่กับหมูแดดเดียวบ้านเรานี่แหละ โดยเริ่มแรกนะคะ เขาก็จะเอาขนมปังเนี่ยมาทากับเนย จากนั้นนะก็หยิบเนื้อแบบต่างๆ มากินคู่กัน หรือจะกินเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อยดีนะ ซึ่งเนี่ยก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่แขโปรดปรานมากๆ และนี่ก็คือเครื่องสไลด์เนื้อนะคะ แขบอกเลยว่ายิ่งกินบางๆนะก็ยิ่งอร่อย อื้อหือมันฟินมากค่ะทุกคน เอาจริงๆ อาหารสวิสก็ไม่ได้แย่นะคะ แค่เราไม่ชินกับการกินขนมปังกินกับหมูอะไรแบบนี้มากกว่า แต่ถ้าได้ลองรับรองจะติดใจเหมือนแขแน่นอน